เอาละครับก็สวัสดีนะครับ วันนี้อยู่กับลุงมิ้นนะครับลุงมิ้นขอเปลี่ยนแนวบ้างนะครับ มาทำเกมแนว SCUM บ้างนะครับเนาะก็เห็นนะครับหลายๆคนชอบเล่นเนาะลุงก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบเล่นเกมsurvival นะครับเอาชีวิตรอดเนาะ มาเดี๋ยววันนี้เราจะไปฟาร์มกัน อันนี้เป็นบ้านนะครับ เป็นบ้านของน้องๆนะครับ ที่เขาเล่นอยู่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ แล้วลุงก็ได้มาจอยกับเขาเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปฟาร์มค่ายทหารกันเพื่อหา พวกวัตถุดิบต่างๆ ปืนนะครับ ยาอาหารอะไรพวกนี้มาเพิ่มเติมเนาะเพราะว่าลุงมาอาศัยน้องๆอยู่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยของที่มีนะครับ อันนี้คือของน้องๆนะลุงไม่ยุ่งนะ อันนี้คือของลุง ที่ลุงไปฟาร์มมานะครับ ก็จะมีอยู่แค่ประมาณนี้เลยนะครับ ในการเล่นวันแรกของลุงที่ผ่านมาเนาะแต่ลุงไม่ได้ทำคลิปนะ เดี๋ยวคลิปนี้เราไปฟาร์มกันดีกว่า เพื่อไปหาปืนหาอะไรมาเพิ่มอีกหน่อยนะครับ ก็จะประมาณนี้โอเค let's go ไป โอเคท่านผู้ชมตอนนี้เราก็เดินทางออกมาจากบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วไปเดี๋ยวเราไปฟาร์มกันดีกว่าว่าเราจะไปฟาร์มที่ไหนกันดี ตอนนี้ก็ขอเดินไปเรื่อยๆก่อน จะเจอคนหรือว่าเจอ ซอมบี้หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจ เดี๋ยวไปดูข้างหน้าเอา ว่าเราจะเจออะไรที่ไม่คาดฝันหรือเปล่า หรือว่าคลิปนี้เราจะเป็นแค่การฟาร์มนะครับ ก็เป็นการฟาร์มเริ่มต้นน่ะ เนาะ เกมนี้ถ้าไม่ฟาร์มก็จะไม่มีอาวุธไม่มีปืนอยู่แล้วใช่ไหม อุ๊ยอ๋อหลอดวิ่งจะหมดแล้วมาอยู่กลางทุ่งโล่งๆแบบนี้อันตราย อันตรายอันตราย เดี๋ยวขอเข้าพุ่มก่อนเพื่อนั่งพักเนาะชาร์จ stamina หลอดวิ่งหน่อย เกือบตายเกือบตาย สำหรับผู้เล่นใหม่เนาะไม่รู้ว่าจะกดนั่งกด affection พวกนี้ยังไงแค่กด Tab ค้างแล้วกันเนาะ มีสาระไปด้วยนิดนึงกด Tab ค้างแล้วก็มาเลือก emotion พวกนี้เนี่ย จะมีให้เราเลือกการฉี่การอึกก็อยู่ตรงนี้เลยนะปฐมพยาบาลอะไรแบบนี้ก็มีแต่นี้ลุงก็ไม่ได้เก่งนะเนี่ย เพราะว่าลุงก็เพิ่งเล่นวันนี้วันที่2เอง พอให้น้องๆสอนมานิดหน่อยนะครับเอาตัวรอดในการ เล่นเกมนี้ในช่วงแรกได้เนาะ ก็ยังไม่ได้เก่งอะไรเลย สำหรับการวิ่งเร็วในเกมนี้กดชิปไม่ได้ ถ้าชิป W จะเป็นการเดินอัตโนมัติหรือวิ่งอัตโนมัตินี่เนาะ ถ้าการเดินเร็วๆแบบวิ่งเร็วๆแบบนี้ก็กด scroll เมาส์เลื่อนขึ้นปึ๊บสไลด์ไปทีนึงก็จะวิ่งแล้ว ก็จะประมาณนี้ถ้าเราจะหยุดก็ดึง scroll เมาส์ถอยหลังลูกกลิ้งลูกกลิ้งเมาส์ประมาณนี้แล้วกัน มีสาระนิดนึงก็ได้เผื่อใคร ได้มาดูคลิปลุงเนาะแล้วก็อยากรู้ว่าเกมนี้เล่นยังไงอะไรยังไงเนาะ อันนี้น่าจะเป็นค่ายทหารนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาถึงค่ายทหารแล้วเนาะเดี๋ยวขอ ส่องดูสักแป๊บหนึ่ง ดูสำรวจก่อนว่ามีผู้เล่น player คนอื่นอยู่ข้างในหรือเปล่า เดี๋ยวเราเข้าไปสุ่ม 45 โดนยิงโป้งป้างตายเลยเสียดายของ เพราะว่าของหายากหน่อย ขอซูมดูก่อน ขอนั่งดู เชิงสักแป๊บก่อนจะเข้าที่อันตรายเนาะ เพราะว่าค่ายทหารมันก็จะเป็นที่ที่ player ท่านอื่นเหมือนกัน คนอื่นเขาจะมาเล่นเหมือนกัน จะมาฟาร์มหาของเหมือนกันในช่วงแรก เงียบๆแฮะ อ่ะโอเค สถานที่เงียบๆมักจะอันตรายนะท่านผู้ชม งั้นเดี๋ยวขอเข้าจากด้านหลังเลยแล้วกันเนาะ ลุงชอบเข้าด้านหลัง <laughs> ชอบด้านหลัง บอกเลย เข้าด้านหลังดีกว่า ด้านหน้าอันตราย เพราะคนส่วนมากก็จะเข้าด้านหน้าตลอด งั้นลุงขอเข้าด้านหลังละกัน เฮ้ย มีเสียงอะไร อยู่ไหนแม่คุณ โอ้อยู่นั่น โอ้ย โอ้นี่ตัว โอ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นทีละคนได้ทุกคน ได้ทุกคนได้ทุกคน มาสิ โอ้ โอ้ยโอ้ย โอ้ย ซอมบี้ตบ โดนซอมบี้ตบ ขอรักษาแป๊บ อีก2ตัวทางด้านซ้ายมือข้างกำแพงนอก เดี๋ยวเราค่อยยิงแป๊บนึง โอ้โห ตกใจ โอ้ยไม่โดน โอ้ยไม่โดน โอ้ยทำไมไม่โดน โอ้ยตัวนี้วิ่งมาใกล้ โอ้ยซอมบี้ระเบิดแน่นอน เสียงติ๊ดๆงี้ไปละจ้า <laughs> ซอมบี้ระเบิด โอ้ยเสียงใกล้มาก เสียงใกล้มาก เสียงใกล้มาก โอ้ยลุงต้องยิงเผื่อ เพราะลุงใส่คูณ4มาในปืนกลเบา มันต้องยิงเผื่อเป้าขึ้นไปอีก ต้องกดเป้าลงมาต่ำประมาณคอถึงจะโดนหัว มีเสียงตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอยู่เมื่อกี้ไปไหนแล้ว โอ้ย แค่ซอมบี้ก็น่ากลัวแล้ว เรายิงปืนไปตั้งหลายนัด ผู้เล่นคนอื่นเขาจะได้ยินไหมเนี่ย ถ้าเกิดเขามีเนี่ย โอ้ยนี่ตวง โอ้วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว อุ้ยระเบิดไปแล้ว ข้างหลังฝั่งนู้นระเบิดไปแล้ว นี่ตวงมาแล้ว โอ้ยตายยากแท้ โอ้โหทำไมตัวนี้โอ้โหถึกไปเปล่าพ่อ เฮ้ย ตายเหอะโอ้โหโอ้โห เฮ้ยมันตายยากโคตร อะไรวะน่ะแม็กพี่กระสุนเราหมดเมื่อกี้อยู่ไหน ต้องคอยใส่กระสุนสำรองด้วยโอ้ยเดี๋ยวดูคนก่อนเรายิงไปซะเยอะเลยเมื่อกี้ โอ้ยสุดยอดเลยซอมบี้ตายยากมาก ใส่กระสุนเข้าไปโอ้กระสุนเราหมดด้วย กระสุนเราหมดกระสุนเราหมดเหลือแค่นี้แล้ว เราต้องใช้อย่างประหยัดแล้ว โอ้ยเราต้องใช้อย่างประหยัด โอ้ยอ๋อ ได้ไหมได้ไหม ได้ไหมปืนเราขัดข้องเป็นแบบไหน ปืนเราขัดข้อง แบบไหนอ่ะ แบบไหนโอเคหายแล้วป่ะ รีโหลด ดูกระสุนเหลือ5นัดสบายแล้ว สบายแล้วเปลี่ยนแม็กก่อน เปลี่ยนแม็กเราก็หมดแล้วด้วย ขอสำรวจก่อนเข้าอีกรอบนะ โอเค เจอยางอันนี้ไม่เอาอ่ะลุงจะเอาอันนี้มาทิ้งพอดีเลย M16 กับ AK กระบอกสั้น พังแล้ว อ๋อยังไม่เอาอันนี้ยังไม่เอาปึ๊บ เอาของใช้จำเป็นสำหรับลุงตอนนี้ก่อน เฮ้ย อย่าทำอย่างนั้น อย่าทำแบบนั้นขอฟาร์มก่อน มีอะไรเนี่ย Body Pin Metal Pipe เหรอ ขอ search ก่อน มีไขควงมีเศษเหล็ก อ่ะ เดี๋ยวขอจัดการเจ้าตัวนี้ก่อน ลืมไปต้องเล็ง นี่ต้องเล็งต่ำมานิดนึงเพราะปืนมันดีด ต้องอีกตัวหนึ่ง โอ้นี่ไงต้องเล็งต่ำ โอ้ยิงตัวหลายนัดมากเลยต้องยิงเข้าหัว ต้องยิงเข้าหัวถึงจะตายง่ายถ้ายิงตัวหลายนัดมาก อันนี้เป็น ของ M4 เฮ้ยอันนี้ลุงยังไม่มีนี่หว่า ของ M16 M16A4 ลุงยังไม่มีลุงเก็บไว้ก่อน จะได้ไม่ต้องไปเอาของน้องๆฟาร์มมันเป็นของส่วนตัวเลย อันนี้ Mac M911 เอาไปเพิ่ม ดูซ้ายดูขวาเลย เสียวเสียว กระสุน.357 โอเค กระสุนอ๋ออันนี้แบบเดียวกันเก็บมาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยรวมโอเคเฮ้ย โอ้กระสุนอีกแล้วกับแว่นตา เอากระสุนดีกว่าแว่นไม่เอา หมวกไม่เอา ไปต่อ ฟาร์มค่ายนี้ทั้งค่ายน่าจะใช้เวลานานมาก โอเค โอ้ยมีค้อนใหญ่ด้วยเหรอ มีค้อนด้วยแต่เราไม่เอาเราต้องการอาวุธแล้วก็กระสุนตอนนี้ เราต้องการแค่อาวุธกับกระสุน มีขวดน้ำกระติกน้ำโอเคเอาไว้เผื่อเราหิวน้ำ ขอ search อาหารนิดนึง มี มีดแบบ 100% หนึ่งอันโอ้ยาวอย่างเงี้ยนะมีดอันเนี้ย ส่วนใครอยากรู้ว่าจะหมุนให้มันเป็นอย่างนี้ยังไงใช่ไหมอย่างเงี้ยก็ให้กด Ctrl กด Ctrl ค้างนะแล้วก็หมุน scroll เมาส์เอาเนี่ย เห็นไหมมันก็จะเป็นการปรับว่าเราจะเอาแนวตั้งแนวนอนแล้วปรับแนว ของชิ้นนั้นน่ะได้อาหาร ได้เบียร์ด้วย อันนี้น่าจะเป็นคล้ายๆอะไรเนี่ยรูทเบียร์ป่ะหรือว่าเบียร์ธรรมดาเลยไม่แน่ใจ ก็ได้ไปแล้วได้ไปหนึ่งเมาอันนี้กาวอันนี้เห็นว่าจะต้องใช้ อันนี้คือผ้าแร็ก หรือว่าแบนเดดพื้นฐาน ถังขยะไม่น่ามีอะไรนะ โอ้ย อ๋อ เจอโจทย์เจอโจทย์โอ้ยเจอโจทย์ เจอโจทย์โอ้ย เดี๋ยวนะ อ๋อรู้สึกว่า เมื่อวานลุงเจอคล้ายๆ Barrett แถวกล่องพวกเนี้ยกล่องด้านนอกพวกเนี้ย อันนี้เป็นปืนเทคเหรอ สภาพเท่าไหร่ 79% โอเคเอามาดูก่อนเดี๋ยวถ้าเจอของดีกว่าก็เดี๋ยวเปลี่ยน อันนี้เป็น 09 มม. โอเค ฟาร์มไปก็ระแวงไปสนับมือ ต้องระวังตัวตลอดเลย เราไม่ได้ฟาร์มที่ห้องอ่ะเราฟาร์มโล่งๆ โอเครู้สึกเมื่อวานลุงจะเจอในกองนี้นะ Barrett หรือว่า M107 นี่เป็นแม็กของบล็อกหรือว่าปืนกล็อกใช่ไหม กระสุนลูกซอง อันนี้ลุง search ไปแล้วโอเค นี่กระสุน AK หรือเปล่าไม่แน่ใจ search ต่อ นี่ถ้ามีคนมาลุงก็ตายแน่เลยถ้ามาเขาย่องมาเนี่ยมองไม่เห็น อันนี้สภาพ 70% ไม่เอา9 มม. อันนี้เอา ระเบิดควัน ติดไปหน่อยก็ดีอ่ะโอเค นี่เราเจอ AK ด้วยนะ แต่ว่าดูสภาพดิ 35% เราเจอ RPK แต่เราไม่เอาสภาพเขาจะพังละ เราอยากได้สัก 70% ขึ้นไป สภาพอันนั้นมันไม่มีที่ซ่อมไงประเด็น อันนี้เราก็ฟาร์มมาได้สักพักนึงแล้วของจะเต็มแล้วของเต็มแล้วด้วย เดี๋ยวเราคัดของดีกว่าว่า เราจะต้องเอาอะไรบ้างมีดมีแล้ว อ๋ออันนี้ Mac MP5 เราคัดของที่เราจำเป็นดีกว่าที่เราต้องการ 5.5 คูณ 39อ๋อเทคอันนี้ผมขอทิ้งแล้วกันเอากระสุนดีกว่า กระสุนเก็บมาเยอะมากไม่รู้ของปืนอะไร แต่เก็บมาไว้ก่อน อันนี้ของ M9 Magazine เจอชุดอีกแล้วเป็นแจ็คเก็ตเหรอ ไหนเราดูตัวละครเราหน่อย ตัวละครเราเป็นชุดสีนี้ แจ็คเก็ตไหนลองใส่ดูดิ อุ้ยแจ็คเก็ต โอ้เราได้ช่องเพิ่มอีกแล้วทำให้เราสามารถเก็บของได้เพิ่มไปชุดเขียวไปเลยแล้วกันโอเค เราได้แจ็คเก็ตมาเพิ่ม ได้หมวกด้วยแต่เราใส่หมวกอันนี้อยู่ ถุงมือของเราอยู่ 95% โอเค เราได้แจ็คเก็ตมาทำให้เราจุของได้เยอะขึ้นแต่เราตัวก็จะหนัก วิ่งไม่ออก ตัวเราจะวิ่งช้าลงเพราะว่าเราบรรทุกของหนักไป ปึ๊บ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  ขอวิ่งข้ามมาโรงนอนนี้ มีใครอยู่ไหมครับ ปิดประตูด้วยเพื่อความปลอดภัยเพื่อการฟาร์มที่ปลอดภัยเราต้องปิดประตู ได้แม็กกระสุน เสื้อตัวนี้เสื้อเชิ้ตเราใส่อยู่แล้ว93อันนี้97อ๋ออันนี้97สภาพมันไม่สมบูรณ์ เอาไปเราก็ต้องหาที่ซ่อมอ่ะ ห้องน้ำละ โอเค อ๋อ ประตูนี้เปิดอยู่ เปิดหมดเลยเดี๋ยวเราวิ่งสำรวจผ่านๆเลยดีกว่า เพราะว่าของเราเยอะแล้วไงเต็มตัวแล้วเรา จะเอาเฉพาะของที่เราเห็นดีกว่าอันนี้คืออะไรอ่ะ แครกเกอร์อ๋อแครกเกอร์ อันนี้จะสุ่มฟาร์มแล้วเพราะว่าของมันเยอะแล้วในตัวเรา ฟาร์มสักของเยอะเลย กระสุนโอเค อันนี้คืออะไรอ่ะเบสบอลหนอไม้เบสบอล เรามาเหน็บหลังได้ไหมครับอ่ะเราก็มาใส่ช่อง ที่2โอเค เอาไว้สู้กับซอมบี้หน่อย โอเคนะ ไม่มีใคร นี่แหละสิ่งที่เราต้องการแต่ว่าโอ้โห โอ้โหเลย สภาพมันไม่เป็นไรขอเก็บไว้ก่อน ขอเก็บไว้หน่อยนึงเผื่อเจอที่ซ่อม เผื่อเจอที่ซ่อมนะครับอันนี้ต้องอนุโลมให้ ปืน M16 ได้ <laughs> M16 มาโอเคขอเก็บไว้หน่อย กระสุน45 ACP เนาะก็เดี๋ยวฟาร์มเรื่อยๆ MP5 Magazine เราไม่ได้ใช้ MP5 แล้วเราก็ยังไม่เจอ MP5 เลยด้วย มีมีด MK 500 สภาพ 74% ดอกกระจาย เฮ้ยแคริบิต มีดแคริบิตอ่าฮะเก็บไว้หน่อย กระสุน357 Taser โอ้อันนี้มีปืนพกมาเลยอะแต่ดูสภาพดิ สภาพแบบจะพังแล้ว30 กว่าเปอร์เซ็นต์เฮ้ออ๋อตัวผมหิว ความหิวจะค่อยๆลดลง งั้นก็ขอหม่ำก่อนละกัน ค่อยๆหม่ำไปก่อน นี่ เรามีเสบียงวันนี้เรามีเสบียงไม่ต้องกลัว เพราะว่ามีประสบการณ์มาแล้ว ขึ้นไปอยู่ที่สล็อต3แล้วกันอันนี้เข้ามาแทน อยู่สล็อต4ก็ได้อะ เอาปืนเก็บไว้โอเคเดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่า ไม่มีอะไรแล้วตอนนี้จะกลับรอดไหมต้องดูคนก่อนปึ๊บ ไปแล้ว ขอกลับเลยแล้วกันนะครับขอออกจากค่ายเลยแล้วกันเพราะว่า ของเราเต็มตัวแล้ว แต่ยังไม่ได้ของที่ต้องการก็คือปืนสภาพดีๆ อีกสักกระบอกหนึ่งโดยที่ไม่ต้องหาที่ซ่อมเพราะว่าที่ซ่อมผมไม่มีไงผมอยากได้ปืนสภาพดีๆเดี๋ยวผมค่อยมาฟาร์มซ้ำใหม่แล้วกันเนาะ โอเคท่านผู้ชมก็ตอนนี้ไปฟาร์มในค่ายทหารตรงนี้มาแล้วเนาะก็ได้ของมาเยอะมากแหละ ดูดิดูของเต็มตัวเลย ก็ได้ของใช้จำเป็นมานิดหน่อยพวกกระสุนน่ะจะได้พวกกระสุนมาซะส่วนมากแล้วก็ปืน M16A4 มา1กระบอกแต่ว่าสภาพเขา30 กว่าเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวค่อยเก็บไว้หาที่ซ่อมแล้วกันเนาะค่อยเก็บไว้หาที่ซ่อมแล้วกันแล้วก็ได้อาวุธประชิดมา1อันเป็นไม้เบสบอลเหล็กนั่นเองนะครับก็ ประมาณนี้ในการฟาร์มค่ายทหารของลุงวันนี้ก็ถือว่าโอเคเนาะอิ่มอยู่ นะครับก็แต่ว่ายังไม่ถึงเป้าหมายเพราะว่าลุงอยากได้อันนี้อยากได้ว่าปืนที่สภาพดีๆสัก 70% ขึ้นไปหน่อย แต่ก็โอเคไม่เป็นไร เรายังถือว่าเรายังได้กระสุนมาเก็บไว้บ้าน กระสุนก็มีหลายประเภทเดี๋ยวเราเข้ามาจอยรวมกันก่อนเมื่อกี้อยู่ข้างในไม่มีเวลามาจอยรวมกันนะโอเคคลิปนี้ก็ไปก่อนละกันเดี๋ยวมาไว้เจอคลิปหน้าเนาะ